เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็พบกับนายเอสเซอร์นะฮะ กับกิจกรรมที่เราต้องมาแจกของนั่นเองนะครับ ก็คือ นี่นะฮะ เป็นเบ็ดหนึ่งหัวสองหัว แล้วก็สว่านหนึ่ง หัว แล้วก็สองหัวครับ และของชิ้นสำคัญนะฮะ ก็คือรองเท้าแคสแซมบ้านะครับ ซึ่งเป็นของเลนั่นเองนะครับผม จะเอาไปขายก็ได้นะครับ เห็น คนอื่นเขารับกันชิ้นละเจ็ดแสนมั้งครับ ถ้าเป็นไอ้รองเท้าแซมบ้าอะไรเงี้ยรองเท้า unique นะประมาณนี้ โอเค ทั้งหมดนะครับ มีประมาณหกคน นะฮะแล้วเราก็จะกดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ว่าใครได้อะไรบ้าง และคนที่ได้ซ้ำก็คือได้ไปเลยนะครับ จะไม่มี แบบว่าเฮ้ยคนนี้ได้ซ้ำจะไม่ได้อีกไม่ใช่นะครับ คือคนที่ได้ซ้ำก็คือได้ไปเลยนะครับผม โอเค ย้ายครับ โอเคฮะ ก็มาอยู่ตรงหน้าอ่าหมุนวงล้อแล้วนะครับ spin wheel แล้วก็มีผู้โชคดีประมาณนี้นะฮะห้าคนที่ร่วมเล่นกับเรานะครับ <laughs> ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีก็ยังมีคนมาเล่นด้วยนะครับผม ก็ห้าคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มของรางวัลแรกกันเลยนะครับ ก็คือ เบ็ดหัวเดียวนะฮะรางวัลที่เก้าของเราไปเลย let's go โอเค นกน้อย X ได้นะครับ เรียบร้อยไม่ลบฮะไม่ลบต่อไปนะครับ เป็นอ่าเบ็ดหัวเดียวเหมือนกันนะฮะ กดเลย รางวัลที่เก้านะครับ เฮ้ยนกน้อยแล้วว่ะ นกน้อยได้เอ่อหัวเดียวสองอันนะครับตอนต่อไปนะเป็นสองหัวนะ เป็นเบ็ดสองหัว ไป กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วพี่น้อง นกน้อยได้สามอันนะฮะ <laughs> โอเค คนนี้ได้บ้างนะครับ เป็นเบ็ดสองหัวนะฮะ นกน้อยได้สามนะครับ top form จัด ต่อไปนะเป็นอาสว่านหัวเดียวครับผม โอเค อะไรเนี่ย ที เค วาย โอ ที นะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ฟังผมเบาๆแล้วกัน อันนี้ได้สว่านหนึ่งหัวไปนะครับ สว่าน รางวัลต่อไปนะ เป็นสว่านหนึ่งหัวอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ไป นพดล นพดลอีกแล้ว ใช่ไหม โอเค นพดลได้ สว่านอีกหนึ่งหัวไปนะครับ ได้สว่านหนึ่งหัวอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสว่านสองหัวนะฮะรางวัลต่อไป รางวัลที่ สามนะครับ let's go โอเค The Tiller นะครับ ได้รางวัลสองหัวไป แล้วก็รางวัลต่อไปนะ เป็นสองหัวอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ที เค วาย โอ ที นะครับ โอเค เรียบร้อย รางวัลชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือรองเท้าแซมบ้าเป็นของแคชนะครับ เป็นตัวละครเลนะฮะ มาดูนะครับว่าใครจะได้บ้าง ไป โอ้โห นกน้อย นกน้อยนี่เก็บสี่เลยนะเนี่ย ฮอนด้านี่ไม่ได้เลยอะ <laughs> โอเค นกน้อยคือ เอ็ม วี พี นะครับ ได้ของรางวัลเยอะสุดนะฮะ สี่ชิ้น อันนี้คือผมกดสุ่มกดสุ่มรัวๆนะ ไม่มีตัดเลยนะ นะ เห็นไหม มีเสียงผมก็ไม่ตัด โอเค เดี๋ยวของรางวัลใครได้อะไรบ้างนะครับ ให้ติดต่อมาทางเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ให้ทุกคนทักมาในเพจได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะจำตัวละครแล้วก็ไปกดแลกนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไว้ผมจะทำกิจกรรมนี้มาเรื่อยๆนะฮะ ให้ทุกคนมาร่วมเล่นกัน อันนี้แค่รอบแรกนะครับ รอบสองอาจจะมีของที่ดีมากกว่านี้ เพราะว่าผมอาจจะตั้งตัวได้แล้วนะครับ <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บายจ้า